สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวเนาะครับเนาะ ขับรถผ่านดูดูพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลงมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สิ่งที่ Winya เห็นภาพขับรถผ่านไปผ่านมา เป็นสิ่งที่ประหลาดที่สุดเนาะ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ ดินยุบลงได้จั่งใดเนาะครับ ดินยุบลงบ่ หรือเป็นจั่งใด หรือเป็นดินโป่งแบบใดนะครับ บาดนี้เฮามาเห็นนี่ ภาพบรรยากาศจั่งซี้ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ภาพดินทรุดลงจั่งซี้ สิเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องปริศนาอิหยังจักอย่างบ่ครับเนาะ เอาพี่น้องลองบอก Winya แหน่ ถนนเลียบภูเขานะครับ เลียบภูเขา เลียบเขื่อนแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ เนี่ย Winya ขับรถผ่านประจำ แต่ว่าก็บ่เคยได้มาลงมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่ง แต่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ก้อนมหึมาอยู่ด้านล่างก็มีมากมายเด้ ก็แสดงว่ามีคนเข้ามาชมนะครับ มาชม มาเบิ่ง เห็นบ่ ฮอยต่อ ฮอยเขาเจ้าเอาหินมาวางทับไว้อยู่นะครับนะ เห็นบ่ กำลังต่อเติมอีหยังสักอย่างอยู่จุดนี้นะครับเนาะ นะครับนะ ก็บ่เคยลงมาเบิ่งจักเทื่อ ขี่รถผ่านนะครับ ก็คิดไว้อยู่ แต่ที่จอดรถก็สิบ่สะดวกนะครับเนาะ จอด เอาไว้จอดรถเห็นบ่ จอดอยู่ตรงเทิงถนน แต่ว่าห่างถนนก็ มันก็บ่สะดวกปานใดนะครับเนาะ นี่พี่น้อง ผมว่าหน้าดินจริงๆ นี่สิอยู่ประมาณเทิงนั้นเด้แม่นบ่ นั่นเห็นบ่ หน้าดินจริงๆ สิอยู่ประมาณนั้น นี่ทรุดลงนี่จักปีพี่น้องเนาะ เพิ่นทรุดลง ดินทรุดลง ทรุดลงแบบนี้นะ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ครับ ครับ นี่ฮอยทรุดลง เห็นบ่ ตัวนี้ก็ยังเป็นฮอยทรุดลงอยู่เด้ เห็นบ่ นี่ ขออนุญาตบาดคำเด้อ เจ้าที่ทางบริเวณนี้ บ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มาลบหลู่สิ่งเราที่เห็นนะครับนะ นะครับ สิ่งที่เห็น ณ ตอนนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นหน้าหิน หน้าดินเนาะ หน้าดินสิอยู่สูงขนาดใด เอ้า เบิ่งจุดนั้นเนาะ เอ้า เบิ่งจุดนี้ไปนะครับ จุดโพนตรงนี้เห็นปะ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า จุดนี้อาจสิเป็นหน้าดินเนาะ อาจสิเป็นหน้าดินเดิมอยู่แล้ว ที่มันทรุดลงไปด้านล่างเนาะครับเนาะ นะ พี่น้องเห็นปะ เออ แปลกมากนะครับ พิสดารมากนะ นะ ขับรถผ่านประจำเนาะครับ ถนนเลียบภูเขา ถนนเลียบภูเขานะครับ เนี่ย ภูเขา ภูพานคำเนาะ ภูนี่นะ เขาว่าภูหินช้างสีนั่นเองนะครับนะ ถ้าพี่น้องมาเขื่อนอุบลรัตน์ก็สิฮู้นะ บางพี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้นะครับ ว่ามีจุดนี้อยู่ในถนนเลียบภูเขาและเลียบแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับเนาะ นี่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นภูเขา แต่ขี่รถจากเขื่อนอุบลรัตน์มาไปทางอำเภอหนองเรือ ทางอำเภออุทยาน ทางอุทยานน้ำพองนะครับ สิอยู่ด้านซ้ายมือท่าน ถ้าท่านมาจากทางอำเภอ ทางอุทยานน้ำพอง สิอยู่ด้านขวามือท่านนะครับนะ เด้อ ดูแปลกบ่พี่น้อง Winya พาเที่ยวเห็นดูดู แต่แห่งบ่ได้ลงมาเก็บภาพบรรยากาศจังซี่พี่น้องเบิ่ง เอา เบิ่งฮอยดิน ฮอยพื้นดินเก่า พี่น้องลองเบิ่ง แม่นบ่ ฮอยพื้นดินเก่าอยู่ตรงนู้น ทีนี้ดินทรุดลงนี่ทรุดจักปีพี่น้อง ลองคิดเบิ่งว่าจักปีจังทรุดลงได้ขนาดนี้ แล้วดินที่ทรุดลงนั่นไปไส นั่นเป็นถนนไหมครับ นั่นเป็นถนนไหม ฮะ หรือจังได จังใดพี่น้อง ลอง หรือคนท้องที่อยู่บริเวณถ้ารับทราบนะครับ หรือทราบข้อมูล หรือมีข้อมูลต่างๆ ลองคอมเมนต์ในคลิป Winya นะครับ ให้เบิ่งแหน่ ให้รับทราบแหน่ สิได้บรรยายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เป็นดินโป่งจังใด ดินที่ Winya เหยียบนะครับ โทษทีเด้อ เนี่ย มันบ่คือดินทรายบ้านเฮาไหมครับ เหยียบปุ๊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 บไหมครับ นี่ นี่ นี่เอา นะครับ พี่น้องนี่ ด้านล่างเป็นขุยเลยเด้ เนี่ย ด้านล่างเป็นขุยนิ่ม แต่ด้านบนนี่ เนี่ย ดู เนี่ย เหยียบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไหมพี่น้อง แปลกดีนะ ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้ผ่านมานะ ลองมา ลงมาชมมาเบิ่งนะครับ ในเนื้อดินเนื้อหินนี่สิแหม เบิ่งเพชรกากเพชร ยิบยับยิบยับมากมายเลย เห็นปะ นี่นะครับ ตา Winya สิบ่จับเพิ่นดอกเนาะ อาจสิเป็นสิ่งหวงห้ามเขาเจ้าก็ได้เนาะ สิ่งเหล่านี้เฮาบ่ฮู้ Winya เองก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ แต่ว่าเห็นจุดนั้นก็คือเป็นมีศาล ศาลปู่ย่าตายายอยู่เทิงนั้น อยู่เทิงโขดหินเนาะครับ เนี่ยจั่งนี่ลูกหินบักใหญ่เลย แล้วต่อเข้าไปในหั่นน่ะสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันทราบรายละเอียดนะครับเนาะ Winya พาเที่ยวพาเลาะเบิ่งนะครับ เห็นแล้วก็บ่เคยแวะจักเทื่อ จักเป็นจั่งใดพี่น้องนะ นี่มึงดูนะ มื้อนี้มีโอกาสได้แวะก็ขอแวะสักหน่อย พักรถนำนะครับนะ มาเฮ็ดงาน งานหน้าที่หรืองานที่รับผิดชอบมา หิน ผมว่าเป็นหินศิลาแลง เนื้อหินนี่เนื้อดิน แต่ว่าฝั่งนี้เป็นหินเกล็ดๆ เกาะๆ ไหมครับพี่น้อง แต่มีพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาชมอยู่เลย มาเบิ่งอยู่เลยเนาะ เขาเจ้าหินว่างๆ อยู่นะครับ นี่ มึงดูหินก้อนใหญ่บ่ ก้อนใหญ่มากมายเลยเด้อยู่นี่ นี่แม่ครับพี่น้อง อยากฮู้ว่าดินที่ทรุดลงไปนี่เพิ่นไปอยู่จั่งใด เพิ่นทรุดลงไปอยู่จั่งใดเนาะ หรือจั่งใดพี่น้องเนาะ ดินที่ทรุดลงไปแล้วสิไปอยู่จั่งใด อยู่จุดใด นี่ ให้พี่น้องเบิ่งจุดนี้นะ เห็นบ่ นี่นะครับ นี่เห็นบ่ พุ้นเด้ เห็นบ่ หน้าดินแท้ๆ อยู่ประมาณนั้นเนาะ หน้าดินแท้ๆ อยู่ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นเนาะ บาดนี้ทรุดลง ทรุดลงเนี่ยพี่น้องเนาะ นะครับ มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ และสิ่งที่ประหลาดที่ Winya ได้เห็นเนาะพี่น้อง ได้เห็นได้พบเนาะ ขี่รถผ่านดูดู แต่ว่าหังบ่ได้ลงมาพาพี่น้องมาเบิ่งจักเทื่อ เบิ่งดู จั่งจุดนั้นนะ จั่งจุดนั้น อ่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง จั่งจุดนั้นเป็นหน้าดิน หน้าดินอยู่เทิง ยังบ่ทันทรุดลง ตอนหน้าดินเป็นยังโขดหินยังคือเก่าอยู่ แต่ข้างๆ รอบๆ นั่น มีการทรุดลง มีการทรุดตัวลงเบิดแล้ว นี่ พี่น้องสังเกตตรงนี้ก็ได้นี่ เห็นบ่ นี่ ปกติดินสิติดเบิดเลยเนาะ ดินอาจสิติดก้อนหินก้อนนี้เบิดเลยก็ได้ พอฝนตกนานๆ ปีกาลเวลาลงผ่านไปก็สิดินก็ทรุดลง ทรุดลงไหมครับเนาะ เพราะว่าพื้นดินอยู่ตรงที่ Winya ยืนอยู่นี่นะ อาจสิทรุดโตลงไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ จั่งสิเป็นสภาพแบบนี้ได้ อยู่ต่างประเทศนะ เขาเจ้าเคยถ่ายมาในสารคดีต่างๆ ในวิดีโอหรือว่ายูทูบต่างๆ เนาะ เห็นบ่พี่น้อง หน้าดินเด้นี่ หน้าดินเพิ่นอยู่เทิงเห็นบ่ ที่เพิ่นยุบลงเด้ แม่นบ่ เนี่ยจั่งซี้ จั่งซี้หน้าดินเพิ่นอาจสิเป็นดินขึ้นมาแม่นบ่ ตรงนี้เป็นหน้าดินมาสูงๆ บ่ครับ ค่อยทรุดลง ทรุดลง ดินกับหินสิปนกันอยู่พี่น้อง สิปนกันอยู่เนี่ยนะ แม่นบ่ ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อ ถ้าเกิดว่าเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้ทะลุมาถ่ายทำจุดนี้ก็ขออภัยบ่ได้มาลบหลู่นะครับ มานำภาพบรรยากาศเหล่านี้ไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ เห็นบ่ เนื้อดินนี่ นี่เนื้อดินเพิ่นนี่เห็นบ่ ย่าสิบ่จับนะครับนะ นี่ หน้าดินเก่า หน้าดินเดิม บัดนี้ทรุดลง ทรุดลงพี่น้อง แม่นบ่ ทรุดลงไป ลงไปนี่ ก็สิไหลไปนำน้ำ ก็สิเหลือแต่หินบ่ทันลง ต่อไปนะครับ ต่อไปบ่ว่าโขดนี่สิยังให้เฮาเห็นบ่ อาจสิละลายจางกับฝนไปก็ได้เนาะ แม่นบ่ พุ้น บ่ ทรุดลง ดูพุ้นใน อยู่ในพุ้นก็ทรุดลงนะครับ คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องพิสดารและก็เรื่องแปลกนำนะครับ เป็นที่แปลกมากนะครับนะ นะครับ ว่า Winya เกิดมาก็บ่เคยมาเบิ่งใกล้ๆ บ่มาเก็บภาพพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ทั้งๆ ที่เห็นอยู่ ขี่รถผ่านดูๆ นะครับ หินก็แปลกเด้บาด หินเพิ่นสิเป็นก้อนๆ ไหมครับ ก้อนไผก้อนมันไหม เบิ่งดู แต่ว่าบ่ได้เป็นเนื้อเรียบๆ เด้บาด เนี่ยเห็นปะ เนี่ย เป็นก้อนตุปุติปิ บาดมาเห็นตัวนี้เห็นปะพี่น้อง คือทองคำ เห็นปะ เป็นแร่ทองคำเต็มเลย เห็นปะ นี่ เห็นปะ เป็นแร่ทองคำเบิด เป็นอุทยานนะครับเด้อ อุทยานเลยนะครับ เขตอนุรักษ์ป่าเด้อครับเด้อ นะครับ จังใดก็ขออนุญาตบาดคำนะครับ ขออนุญาตที่ทาง เห็นบ่ ผมว่าต้นแต้ต้นนี้อนาคตนี่อาจสิบ่มีดินเกาะนะครับ เพราะด้านบนนี่เป็นดินเบิดพี่น้อง สังเกตเลยเด้นี่ ที่ดินอยู่ได้ตอนนี้อาจสิเป็นเพราะฮากต้นแต้ต้นเนี้ยเนี่ย ต้นแต้ต้นเนี้ยนะครับ เพิ่นเกาะไว้อยู่เด้เนี่ย ได้ดินเลยบ่ทรุดลงแม่นบ่ ดินเลยบ่ได้ทรุดลงนี่ เห็นบ่ แต่ถ้าเกิดถืกฝนดูๆ ไปโดนๆ นานๆ ไป อาจสิเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นบ่ เนี่ย พี่น้องแปลกบ่ล่ะ นี่แปลกคือที่ Winya ว่าบ่นี่ เห็นบ่ แต่พี่น้องอยากชมกับตาตัวเองนะครับ อยากมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง ถนนเลียบภูเขา จากอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอหนองเรือนะ อำเภอหนองเรือนะ อำเภอบ้านฝางไปทางนั้นได้นะครับ ทางอุทยานน้ำพองนั่นแหละ คันมาทางอุทยานน้ำพองมุ่งหน้ามาทางเขื่อนอุบลรัตน์ อยู่ด้านขวามือท่านนะครับ อยู่ขวามือท่านนะ อยู่เลยหมู่บ้านโนนสวรรค์เก่าขามาจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศนะครับ พอสิมาเก็บภาพให้น้องเบิ่งนี่ล่ะ บ่เคยมาเก็บจักเทื่อ นี่สิ่งเหล่านี้เห็นบ่ พุ้นเด้ หน้าดินเพิ่นเห็นบ่ ก็ไหลลง ทรุดลง ทรุดลง ยุบตัวลง ยุบตัวลง ผมว่ามันอาจสิเป็นหินเก่าเนาะ หินเก่าๆ เป็นดินนะ นี่พี่น้องเบิ่งดู ตา Winya สิบ่จับเนาะครับ สิบ่แตะเนาะ ว่าสิเป็นสิ่งเฮาบ่เคยรับทราบรับเห็นมาก่อน เฮามาเห็นก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี่เบิ่งดู เมืองนอกนะ ติดตามคลิปเมืองนอก ภูเขาทั้งเมืองจีนหรือเมืองทิเบตอย่างต่างๆ นี่ ภูเขาจังสิเป็นรูปทรงแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง เป็นรูปทรงสูงต่ำๆ แบบนี้ มากมายเลย อยู่เมืองจีนจังซี้ ทิเบตอย่างต่างๆ มาที่เขาเจ้าถ่ายมา มันทรุดตัวลงมา บาดนี้มี เขาเจ้าสามารถเป็นนักท่องเที่ยวอยู่บนภูเขาสูงๆ ครับ จังซี้แบบนี้นะครับ ภูเขางาม ตัวภูเขาสูงใหญ่เนาะ ที่ประเทศเขาเจ้าเนาะ ภูเขาสูงใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ บ่เคยเห็น ก็ได้เห็นนี่แหละพี่น้อง เบิ่งดู ก็เลยเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ อันใดที่มันแปลก อันใดที่มัน พิสดาร หรือว่าบ่เคยเห็นแปลกๆ เลย สิ่งเหล่านี้ที่เฮาบ่ค่อยเห็นดูๆ เนาะ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นง่ายๆ เด้ครับ แบบนี้ เบิ่งดู เป็นดินทรุดตัวลง เป็นหยังจั่งบ่ลงบึ้มลงเอา เป็นหยังบ่พังบึ้มลงเอา เอาความรู้สึกของพี่น้องแม่นบ่ นะครับ เนี่ย จั่งซี้ เห็นบ่ อาจสิเป็นอิหยังสักอย่าง อาจสิเป็นความแข็งแกร่งของดินติ เอา คอยเซาะลงบ่เซา เห็นบ่ เซาะลง ทรุดลงตลอดเวลานะ ทรุดลงอยู่บ่เซา อาจสิเซาะลงทุกปีนะครับ นี่ นะครับ เนี่ย ลงมาแล้วสิเป็นหินแบบนี้ เห็นบ่ สีสันหิน เห็นบ่ ลายๆ ต่างๆ แต่ละชั้นแต่ละด้านนะ แต่ละชั้นแต่ละหม่อง เห็นบ่ เอาแนมเบิ่ง นี่ถนน รถจอดนี่ Winya จอดรถอยู่เนี่ย จากเลิกถนนลงมานี่ เบิ่งดูรถแล่นชิวๆ อยู่ เห็นปะ นะครับ เลิกประมาณ 3 ถึง 4 เมตรนะครับ เลิกลงมาจุดนี้ เอาเบิ่งพี่น้อง มองไปจุดนั้นเห็นปะ นี่ เห็นปะ พี่น้องก็สิเห็นเลย เห็นปะ นี่ เห็นปะ แปลกปะครับ ทรุดลงแบบนี้ ขับรถผ่านซื่อๆ บ่เคยมาเบิ่ง มื้อนี้ได้มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ ลงช่องยูทูบให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ถ้าอยากมาเบิ่งมาชมก็มาเบิ่งครับ ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ